สวัสดีพี่น้องชาว IT ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน TrustPort Antivirus ในส่วนของฟีเจอร์ที่เรียกว่า Live Encryption นะครับ หรือว่าการเข้ารหัสข้อมูลนั่นเองนะครับผม ฟีเจอร์ Live Encryption นะครับ จะมีเฉพาะในผลิตภัณฑ์ Total Protection นะครับ หรือว่าตัวท็อปของ TrustPort Antivirus นะครับผม วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ คลิกขวาโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะทำการ encrypt นะครับ หรือว่าเข้ารหัสข้อมูลนะครับ เลือกเมนู Encrypt Archive นะครับผม หน้าต่าง Encrypt Archive ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน path หรือว่าเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยการคลิกที่ Browse for Archive File นะครับผม เลือก path นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็กด Open นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Option นะครับ ติ๊กเลือกตรง Move to Archive นะครับ Create exe Archive นะครับผม ใส่ Password นะครับ อันนี้ Password ของใครของมันนะครับผม เมื่อกรอก Password เรียบร้อยนะครับ Confirm เรียบร้อยแล้วกดโอเคนะครับ ระบบก็จะทำการ encrypt folder ที่เราเลือกนะครับ กดโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ที่หน้าจอ Desktop นะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ .exe นะครับ test.exe นะครับผม ที่เราทำการ encrypt ไว้นะครับ วิธีการเปิดไฟล์ encrypt นะครับ ง่ายๆนะครับ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับผม ใส่ password นะครับ กดโอเคนะครับ โฟลเดอร์ test ก็จะปรากฏที่หน้าจอ desktop นะครับ วิธีที่2นะครับ เดี๋ยวผมลบไฟล์โฟลเดอร์นี้ไปก่อนนะครับ วิธีที่2นะครับ คลิกขวาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก decrypt นะครับผม แล้วก็ใส่ password ครับ เรียบร้อยนะครับผม โฟลเดอร์ test ก็จะกลับมานะครับ ถ้าไม่มี password นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลข้างในได้นะครับผม สำหรับวิธีการใช้งาน TrustPort Antivirus ในส่วนของฟีเจอร์ที่เรียกว่า Live Encryption นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ